คุณเอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับชูรักชูรสขอเชิญคุณเอกถามคำถามกับคุณหมอสุนีได้เลยครับ
อ๋ออยากทราบว่าครับว่าภรรยาครับไปใส่ห่วงมา นานแล้วครับแล้วก็คือหมดกำหนดการถอดห่วงมาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วล่ะครับอยาก
ค่ะ
ค่ะ
จะถามว่ามันจะมีผลอันตรายที่อะไรที่ตามมาไหมครับ
ก็จะมีหลายคนนะคะที่ว่า เกินกำหนดระยะเวลาในการถอดห่วงอาจจะเนื่องจากว่าลืมบ้างไม่ว่างบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการใส่ห่วงเนี่ยอายุของห่วงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3-5 ปี
ครับ
บางชนิดก็ 3 ปีบางชนิดก็ 5 ปีนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าถ้าเกินไปสัก1 ปีเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไรคุณเอกก็ไปถอดได้ให้ภรรยาไปถอดห่วงออกซะ
ครับครับครับ
ถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยใน1 ปีที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอันตรายไหมเนี่ยคำตอบคือไม่เพราะว่าถ้าเกิดแล้วก็คงจะเกิดไปแล้วล่ะค่ะแต่สิ่งที่ตามมาเราต้องกังวลก็คือว่าในเรื่องของว่าประสิทธิภาพหรือคุณภาพของห่วงเนี่ยซึ่งมันเกินกำหนดระยะเวลาเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เราอาจจะตั้งครรภ์นะคะพร้อมๆกับการที่ห่วงยังอยู่ในโพรงมดลูกของเรา
ครับ
อา
เนี่ยได้ก็คือการตั้งครรภ์พร้อมห่วงซึ่งถ้าเกิดการตั้งครรภ์พร้อมห่วงเนี่ยก็โอกาสจะเกิดการแท้งตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราแบบเราลืมไปซะเป็น10 ปีแล้วเราใส่เป็นนานๆมันก็ฝังอยู่ลึกมันอาจจะฝังเข้าไปในเนื้อของกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้เราเกิดการปวดท้องได้นะคะแล้วก็ตอนนั้นถ้าเกิดให้คุณหมอถอดห่วงเนี่ยบางครั้งก็อาจจะถอดง่ายบางครั้งก็อาจจะถอดยากถ้ากรณีที่ถอดห่วงยากเนี่ยอาจจะต้องเข้าห้องผ่าตัดเพื่อให้ดมยาสลบเพื่อให้หลับแล้วมีการดึงเอาห่วงออกถ้าในกรณีที่ว่าถอดยากจนเกินไปแต่
อืม ครับ
ค่ะ
โดยทั่วๆไปมันก็จะไม่ยากในการที่จะถอดนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อแนะนำคือจริงๆน่าจะต้องไป เปลี่ยน
น่าจะต้องไปเปลี่ยน
นึกได้ปุ๊บรีบไปปั๊บเลย
ค่ะ
ไม่เป็นอันตราย
ครับแล้ว อยากจะถามเหมือนกันนะครับว่าถ้าถอดห่วงออกแล้วครับจะทำให้มีบุตรยากไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออยากจะมีอีก
อ๋อตอนนี้ ภรรยาอายุเท่าไหร่คะคุณเอก
ครับ ตอนนี้ภรรยาอายุ30กว่าแล้วล่ะครับมันจะเกินไปไหมครับอายุของภรรยา
30 เท่าไหร่ครับ
30 เท่าไหร่
30
ตอนนี้35แล้วครับ
35 35ก็ยังมีบุตรได้นะคะ
35
อ๋อ
เรามาบอกว่าห่วงเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอะไรห่วงเนี่ยทำให้รังไข่เนี่ยมันไม่ทำงานเลยไหมคำตอบนี้ก็คือไม่ใช่
อืม
แม้ว่าเราจะถอดห่วงออกไปแล้วรังไข่ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติ
อ๋อครับ
อ๋อ
ห่วงเนี่ยทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันฝ่อมันแห้งหรือมันตีบไหมคำตอบก็คือไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้นเราถอดห่วงออกไปปุ๊บเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกก็ยังกลับมาสภาพปกติได้
อืม ครับ
ถูกไหมคะห่วงทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของเนื้องอกมดลูกมดลูกโตไหมคำตอบก็คือไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้นการใส่ห่วงเนี่ยแม้ว่าเราถอดออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก1
อ๋อ
เดือนหรือ2 เดือนเนี่ยเพื่อให้กลับคืนสู่สภาพเดิม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่า
ค่ะคุณเอกมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอาละครับ
อ๋อไม่มีแล้วล่ะครับ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ไป
ครับ
หาคุณหมอถอดห่วงซะนะ
ครับครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สงสัยเป็นเพราะมันไม่มีอาการอะไร ก็เลยนึกว่าใส่ไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะมันก็ไม่มีจริงๆถอดเองได้ไหมคะหรือไม่ควร
ใส่ไปเรื่อย ถอดเองไม่ควรค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าถ้าคุณเอกกลับไปนะคะแล้วลอง
ไม่ควรนะคะ
ล้างมือให้สะอาดล้างนิ้วให้สะอาดเนี่ยแล้วเราใส่นิ้วเข้าไปแต่ต้องตัดเล็บด้วยนะคะอย่าให้มีขี้เล็บอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปใส่นิ้วเข้าไปดูในช่องคลอดของภรรยาเนี่ยจะพบเหมือนกับเป็นสายห่วงอยู่2เส้นใช่ไหมคะในลักษณะแบบนั้นคุณผู้ชายบางท่านเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาขณะที่ใส่ห่วงเนี่ยผู้ชายบางคนเขาก็เซนส์เหมือนกันนะคะเขาก็จะเกิดความรู้สึกเหมือนกัน
ลูกแปลกๆอ๋อ
แบบมันก็เป็นสายๆอยู่ข้างในแล้วก็ถามต่อไปอีกว่าเราดึงเองได้ไหมอย่างเงี้ยอย่างที่หมอต้อบอกดึงเองได้ไหมเราคงจะใส่นิ้วเข้าไปดึงเองเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดสายขาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม ปุ๊บ
คราวนี้ลำบากละไอ้ตัวห่วงที่มันเป็น
อ๋อมันจะหลุดขึ้นไปสูงขึ้นไปอีก
หลุดขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยก็ควรจะไปให้แพทย์เพราะแพทย์ก็จะมีเครื่องมือในการถ่างขยายช่องคลอดแล้วก็ในการที่จะดึงออกมาค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ
โอ้ฟังแล้วนะ
งั้นก็จริงๆก็เป็นข้อแนะนำที่ดีที่หนึ่งอย่าทิ้งไว้จนเลยกำหนดน่าจะไปเปลี่ยนแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ควรจะไปดึงหรือไปทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ
ไปทำใจค่ะ